สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไม่ได้ร้อนนะครับ แต่ทุกคนดูดิ ดูดิ อันนี้รอยน้ำไหลนะครับ ดูดิ คือเมื่อคืนฝนตกเว้ย แล้วแบบหลังคามันรั่ว ก็จะมีฟุตที่ผมถ่ายเก็บไว้อยู่เมื่อคืน เนี่ยให้ดู นั่นแหละ คอนเทนต์วันนี้ก็คือเราต้องซ่อมหลังคากัน ไป
I wanna be the very best that no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. It's Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch 'em all, you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all, hearts are true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon.
Gotta catch 'em all.
ก็เรียบร้อยครับทุกคน คือตรงนั้นผมพูดไม่ได้นะ คือเสียงรบกวนมันเยอะ มีเสียงไก่ เสียงเด็กร้องด้วยเยอะแยะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ไม่รู้เลยว่าตั้งชื่อช่องว่าอะไรดี ไปละ บ๊ายบาย